วิธีการตรวจสอบว่าเพื่อนคนที่เราจะชวนมาสมัครสมาชิก อารีเกเตอร์ เนี่ยค่ะ เป็นสมาชิกหรือยังนะคะ ไปที่คำว่าโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะเราก็ถ้าเราใช้ มือถือหรือว่าแท็บเล็ตเนาะนะคะ ก็ไปกางตัวขีดสามขีดตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าตรวจสอบสถานะสมาชิกนะคะ แล้วระบบก็จะพามาหน้านี้เราสามารถที่จะคีย์ชื่อนามสกุลของคนคนนั้นได้เลยเพื่อที่จะตรวจสอบว่านะคะเขาได้ทำการสมัครเป็นสมาชิกของ อารีเกเตอร์ หรือยังนะคะ ถ้าสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะ มันก็จะขึ้นข้อมูลประมาณนี้มานะคะว่า เลขที่ใบอนุญาตเท่าไหร่สถานะขายปกติไหมนะคะอ่าถ้าเกิดว่ายังไม่เป็นมันก็จะขึ้นว่าสมาชิกท่านนี้ยังไม่เป็นเนาะนะคะอ่ะอันนี้ก็คือวิธีการตรวจสอบค่ะ